ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
<laughs>
โอกาสโอกาสโอกาสโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
วิ่งไม่เห็นวิ่งเลยมีแต่เดิน วันนี้เป็นอะไรคะ หืม น้องเป็นอะไรหรอ เป็นอะไรคะ โอ้ยร้องไห้มีน้ำตาไหมคะ
มีน้ำดา
เหรอ มีน้ำมูกด้วยนั่นน่ะ รีบเช็ดเร็ว เดี๋ยวมาเข้าปาก อุ้ยเลีย อุ้ย อร่อยไหม <laughs> ฮะ เช็ดซะแอบสกปรกไม่เอาไม่เอามือจับค่ะ
แม่
แล้วน้องร้องไห้ทำไม ไม่ต้องเปิด เดี๋ยวโบโบมา ปิดปิด
ลงแล้ว
อ่ะเริ่มวิ่งหรือยังลูก
เริ่มขนาดนี้
อ่ะ จ๋า วิ่งกับพี่ไหม
แม่ช่วยลุงหน่อย
ช่วยอะไรคะ
ช่วยลุง
ช่วยลุก ทำยังไงอ่ะ ให้แม่ช่วยยังไงอ่ะ ต้องช่วยยังไงคะ
ที่ใบ ช่วย
ให้พี่บริช่วย เช็ดน้ำมูกก่อนไหมอ่ะ น้ำมูกน้องไหล ให้แม่มิวอุ้มเหรอ
ให้แม่ไม่รู้
เหรอ แล้วมันต้องร้องไห้ด้วยเหรอ แล้วพูดดีๆเป็นหรือเปล่า <laughs> เป็นไหม
วิน
เป็น ต้องพูดว่ายังไงคะ
มานี่ดูนี่ มานี่ดูนี่ ว้าย
ร้องไห้ทำไม พี่บริเต้นให้ดู เห็นไหมพี่บริเต้น ดู ผีบ้า เดี๋ยว <laughs>
มานี่มานี่ดูนี่
ดูดูพี่บริ
มานี่ดูนี่
ลิซ่า ไปเลยเร็วๆ วิ่งไม่เสร็จแล้วก็ไม่ได้ดูสักที <laughs> ไปตามพี่บริไปเร็ว ไล่ตีตูดบริเร็วๆเร็วๆไล่ตีตูดแล้ว ไปเลย บริให้น้องตีตูดทีนึง ให้น้องตีตูดทีนึง เอา บริยังวิ่งไม่ครบเลย ลอรี่บนนี้เต้นฮาริซ่าดูดู บรีมาเต้นข้างหลังนี่ลูก อันไหนใครเต้นเป็นใครเต้นเป็น เต้นเหมือนนู่นน่ะเต้นเหมือนคุณยายน่ะไหม ไหนเขาเต้นกันยังไงคะ
มานี่ดูนี่มานี่ดูแม่ดูบาลีแม่ดูบาลี
เต้นสิคะ เอาบรีนำน้องสิลูก อ้าว บาลีไปวิ่งให้ครบเลย อย่าไปดึงของเขา แม่มีหลักฐาน